สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า มื้อนี้ยายตาพามาเที่ยววิหารเซียนค่ะใกล้ๆบ้านยายตาละประมาณห้านาทีขับรถมาจากบ้านยายตาจ้ะ วิหารเซียนจ้ะก็สิเป็นเนี่ยล่ะค่ะผู้ก่อตั้งจ้ะ อาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติค่ะที่เพิ่นก่อตั้งอยู่นี่วิหารเซียนนี่ค่ะเพิ่น เพิ่นเป็นคนไทยล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่น ไอ้คนจีนเพิ่นไปเติบโตอยู่ประเทศจีนค่ะ เพิ่นก็สิ มาเฮ็ดพิพิธภัณฑ์นี่ล่ะค่ะให้ อยู่ให้คนไทยอยู่ในคนจีนคนไทยนี่แหละค่ะเป็น อีหยังเพิ่นก็มีประวัติอยู่ค่ะมาสร้างให้คนรุ่นหลังได้เบิ่ง โน่นนี่นั่นหลายๆอย่างค่ะนะคะภายใน ภายในเอ่อศาลา อเนกกุศลศาลาข้างในนี่ค่ะก็สิมี พวกบรรดา เซียนเป็นพระเป็นสิ่งเคารพนับถือทั้งของไทยของ ประเทศจีนล่ะค่ะอยู่ข้างในอุ้ยน่าเที่ยวแก่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ข้างใน คันไผว่าเขาเบิ่งก็บ่ฮู้จักแต่กี้ยายตาก็ขับรถผ่านไปผ่านมาบ่ทันได้เบิ่งจักเที่ยค่ะ บ่ได้จอดเบิ่งจักเที่ย นี่ล่ะค่ะพอเฮาย่างประตูเข้ามาเนาะค่ะหน้าประตูเข้ามาก็สิวิว ลานนี่ค่ะ ลานวิหารเซียนก็สิเห็นเป็นสง่า ใหญ่ๆเจนเทินอยู่ข้างหน้าอาคาร นี่แหละค่ะก่อนเข้าไปในพระอาคารวิหารเซียนก็จะมีรูปปั้น ต่างๆจ้ะ ที่เป็น ที่เซียนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศจีนเบิดล่ะค่ะยายคิดว่าเดี๋ยวนี้ว่าท่านได้เข้าไปอ่านนี่แหละค่ะ ต้นโพต้นไม้ดัดต้นกระถาง ต้นไม้ก็สวยงามค่ะ นี่ค่ะ แต่ คิดใหญ่ๆเอาเพิ่น ยายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นย้ายมาได้จั่งใด ไอ้ เอาหยังขนมาค่ะแต่ละองค์เพิ่นหนักหนักหนัก สะอาดจ้ะบริเวณเพิ่นสะอาดสะอาด สะอาดทุกหม้องย่างเข้าไปก็สะอาดสวยงามค่ะ บ่มีฝุ่นมีหยังเลยยายยายมานี่ยายมักความสะอาดเพิ่นรักษาความสะอาดดีดี ค่ะ นี่แหละจ้าภายในวิหารเซียนก็สิมี หลายๆเทพเจ้าหลายๆเซียนของไอ้ประเทศจีนนะคะเพิ่นสิมารวบรวมไว้อยู่ในนี่แหละค่ะ สองสามชั้นจ้ะ หลายเบิ่งจ้ะอลังการงานสร้าง ยายก็งึดอยู่ว่าเพิ่นเคลื่อนย้ายยกมาได้จังไดค่ะหนักหนัก นี่ก็คือเทพเจ้าแห่งโชคลาภ <coughs> เตียกงเม้งค่ะชื่อเพิ่น นี่แหละค่ะ สิมีมาช่วงบูมๆนะคะคนหลายหลาย ไม่หอดหมองยางค่ะเดินก็เงียบ เงียบตัว นี่แหละค่ะสั้นหนึ่งของ เอ่อ วิหารเซียนใกล้ๆบ้านยายตาจากบ้านยายตามาหาอีกหานาทีค่ะบ่เกิน ค่ะนะคะวิหารเซียน นี่ค่ะ เพิ่นก็สิมี พระพุทธรูปเทวรูปหล่อสำริดโบราณสมัยราชวงศ์ถังคุณเด้อค่ะ จันทรคันโพธิสัตว์ค่ะเพิ่นเขียนไว้อยู่ค่ะองค์ใดเพิ่นก็เขียนบอกให้ฮู้ไว้อยู่ค่ะนี่ค่ะ พระพุทธรูปหล่อสำริด โบราณสมัยราชวงศ์ถังด้วยกันค่ะ เพิ่นค่ะนี่ตะของเก่าๆสมัยราชวงศ์ถัง ค่ะ อันนี้ก็ราชวงศ์ถังด้วยกันค่ะจ้ะ จ้ะ ในวิหารเซียนจ้า งามค่ะ นี่ก็เป็นพระสังกัจจายค่ะ แล้วก็พญาครุฑค่ะ จุดสั้นแรกของงานวิหารเซียนด้วยค่ะ พญาครุฑสวยงามค่ะเป็น แก่นี้หลายๆหลายๆองค์หลายๆ สิ่งหลายๆอย่างเบิ่งค่ะเบิ่งวัดถวนค่ะนี่เฉพาะสั้นแรกค่ะข้างบน กันไปว่าเคยมาเบิ่งกับมาเบิ่งเด้อค่ะมาเที่ยวเบิ่งวิหารเซียนค่ะค่าบัตรคนละห้าสิบบาทถูกๆจ้า ค่ะมีแนวเบิ่งหลาย เป็นยกค่ะนี่ก็ยก ประเมินของประเมินค่าว่าได้ค่ะประเมินค่าว่าได้ของในนี่ ค่ะ นี่ก็เป็นชั้นสองจะขึ้นมาก็สิ เห็นพระพุทธรูปของ แม่จีนนะคะนางเป็นสง่าอยู่นี่ งามงามค่ะ วิหารเซียนชั้นสองค่ะ อันนี้ก็เป็นฝาผนังจ้ะ ภาพวาดฝาผนัง โอ้ยงาม งามค่ะ ชั้นสอง ข้างในตัวอาคารชั้นสองค่ะ ของวิหารเซียนนะคะ ติดโคมไฟสวยงามเพดานนะคะเพดานก็งามงามเบิ่ง ค่ะเพดาน รูปฝาผนัง จ้ะ งาม เนี่ยค่ะอยู่วิหารเซียนห้องศิลปกรรมไทยกับมีเลยค่ะเพิ่นก็สิแสดงพวก เนี่ยล่ะค่ะพวก ตัวละคร ศิลปะของไทยจะมีเมิดจ้ะ พวกหนุมานพวกนางรำนางละครนางสีดาหนุมานเนี่ยค่ะ มีหมดค่ะ ห้องละครไทย ศิลปกรรมไทยจ้ะอยู่ชั้นสองค่ะ เนี่ยค่ะ ฝาผนังก็เป็นเรื่องราว นี่ค่ะคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ฝาผนัง สวยงามมาก จ้ะ นะคะ จ้ะอันนี้เป็นดนตรีไทยค่ะพวกระนาด พวกของวงใหญ่ของวงเล็กค่ะมีหมด จ้ะ ซออู้ซอด้วงค่ะ เนี่ยจะเป็นเฮ็ดไว้ซอด้วงค่ะซอด้วง จ้ะ นี่แหละค่ะสวยงาม ถ้าใครมีเวลามาผ่านมาทางพัทยาก็อย่าลืม มาเที่ยวด้วยค่ะเด้อวิหารเซียนว่าไงค่ะ หุ่นละครเล็ก กองทัพพระรามค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ หุ่นละครเล็ก กองทัพทศกัณฐ์ค่ะ นะทศกัณฐ์ อืมค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะสวยงาม อืม จ้ะ ผ่านไปผ่านมาไผบ่เคยเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะตะกี้ยายตาอยู่นี่โดนๆยายบ่เคยเข้ามาเบิ่งจักเที่ยพอมาเบิ่งแล้วป๊าดเพิ่นก็งามเนาะมันมีมีจังซี่อยู่ติจังซี่นะ จ้ะ นี่ล่ะค่ะภายในวิหารเซียนชั้นสองนะคะ ห้องศิลปะ ไทย นี่ก็เป็นรูปปั้น กองทหารของ จีนซีฮ่องเต้ค่ะ เห็นไหมจ้ะเพิ่น จำลองมาคือค่ะค่ะ คืออยู่ในไอ้หนังสือประวัติศาสตร์ที่เราอ่านเนาะมีอัน เฮ็ดไว้เมื่อเพิ่น กองทหาร เงิดเนาะค่ะเพิ่นยังอยู่ได้จังไดหลายค่ะปานนี้ นะคะข้างบนก็เป็น รัชกาลที่หนึ่งที่สองนะคะ นี่ค่ะ ของเก่าแก่อยู่ในวิหารเซียนค่ะ นี่ล่ะค่ะชั้นสองอยวน อยู่ชั้นสองเอ่อ ห้องข้างนอกจะเป็นข้างนอก outdoor นี่ล่ะค่ะเพิ่นยังเอิ้นวิหารเซียนบรรดาเซียนเซียนนี่ล่ะค่ะทั่วไปยืนเป็น นี่กลักหลายหลายนับบ่ถ้วนจะหลายคักพุ่นน่ะค่ะ วิหารเซียนพุ่นว่า พวก ที่เขาเบิ่งนิยายเบิ่งหนังเบิ่งหยังเก่งๆค่ะในหนังจีนหนังหยังภาพยนตร์จีนน่ะค่ะเพิ่นก็สิ มาอยู่นี่หมดนั่นล่ะอ้อมอยู่ค่ะ หลายคัก กังฟูมวยกังฟูพวก ในหนังเก่งๆพวกขงเบ้งพวกจั่งซี้นะคะที่เฮาฮู้ๆกันพวก อัน ศาลยุติธรรมอหย่างที่เฮาเบิ่งหนังนะคะเพิ่นก็สิ เชิญมาอยู่นี่หมดอยู่ที่วิหารเซียนหมดจ้ะ พุ่นนะคะสวยงาม ด้านหลังนั่นก็เป็นเขาชีจันทร์ค่ะพุ่น ที่เห็นเห็นภูเขากับเขาชีจันทร์ เนี่ยอยู่แถวบ้านยะตาข้างหลังก็เป็นบ้านยะตาค่ะมานี่ห้านาทีค่ะ เป็นเขาชีจันทร์เป็นซิลเวอร์เลคไร่องุ่นจ้ะอยู่พุ่น นั่นใกล้ๆจ้ะอันนี้ชั้นสองจ้ะยายคือสิ มีทั้งหมดสามชั้นแล้วก็มีหม่องเบิ่งหลายยายคือสิบ่มีเวลาเบิ่งมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นปิดห้าโมง ยายมาช้า จ้ะนี่ก็จะได้ลงไปแล้วล่ะเดี๋ยวคันมีเวลามื้อหน้าจังมาเบิ่งใหม่จ้ะวิหารเซียน อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ ตำบลห้วยใหญ่ค่ะ